สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับนี่พา เอฟ ซี มาชม ล็อกกี้นะครับล็อกกี้ มาใหม่ สดสดร้อนๆครับคันนี้นะครับ นี่มาใหม่สดสดร้อนๆนะครับล็อกกี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ยี่สิบสาม เอ็น เอฟ วาย นะครับคันนี้คัสซีใหญ่นะทุกคน คัสซีใหญ่มากครับนี่ช่วงล่างก็ เบิ่งว่าพี่น้องเอ้ย เจ้าว่า เผาข้างโคตรใหญ่ยังไม่ได้ล้างเลยครับรถเพิ่งมาถึงก็ มาถึงได้หนึ่งวันแล้วนะครับมัวแต่เก็บงานนะครับนี่ แต่กระทรวงกระซีนี่บอกเลยว่าลุงว่าพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับสีมันเก่าครับ ดูด้านในครับไม่มีบวมเลยนะครับนี่ ไม่มีบวมเลยมีแต่คราบดินนะครับคราบดินคราบยางมะตอยนะครับนี่ กระซีสวยมากครับ ไม่มี ดูอะไม่มีสนิมเลยอะไม่มีแบบรอยผุรอยบวมอะนะครับคันนี้ นี่ มาสดๆร้อนๆครับก็ คันนี้มีระบบลากลูกนะครับนี่ลำโพงครบนะครับ ลำโพงครบ เอ่อระบบลมระบบไฟครบเลยนะครับเพราะว่ารถวิ่งลากลูกอยู่นะครับผมแค่ ไม่ได้ซื้อลูกมานะครับเพราะว่า เอ่อทีมงานขอซื้อลูกไปไปก่อนนะครับ ก็เลยได้แต่ตัวแม่มานะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ พอมาถึงสดๆร้อนๆเลย คันนี้นะครับมีระบบลากนะครับถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ นี่ช่างก็ กำลังเช็คกากระบงกากบาทนะครับตัวไหนน็อตลงน็อตหลวม ก็เก็บงานนะครับพร้อมพร้อมใช้เบรกอยู่ดีมากครับ ปาบีบอกเบรกเทื่อเดียวหัวซักท้วนเลยพี่น้อง จะได้ นี่ สภาพก็หัวก็ พอได้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับ กระจงกระจกมือเปิดประตูประตูนะครับครบนะครับก็สีก็มีแตกบ้างครับเห็นไหม สีมันมันเก่าพี่น้องมันแตกครับมันต้องไปเก็บสีใหม่ถ้าอยากได้สวยๆนะนี่เห็นไหม เนี่ยสีแตกแต่หัวบางนะครับนี่ หัวบางนะครับนี่ ด้านหน้าก็สีแตกเหมือนกันนะครับนี่แต่ไม่ได้ผุนะแค่สีมันเห็นไหม สีมันแตกก็เฉยครับนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันต้องไปเก็บสีใหม่ครับ นี่ ก็ สำหรับใครที่หารถไปใช้นะครับมีแอร์นะครับมีแอร์นะครับ ใครที่หารถไปใช้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับผมนี่ก็สภาพ ว่าโอเคเลยนะครับยางหน้าก็ ยางหน้าอู้ใหม่ครับยางหน้าใหม่สองเส้นนะครับแหนบเนิบนี้ไม่มีหักครับ แหนบสวย เรียงดีไม่แหนบไม่ล้าไม่อะไรนะครับที่สำคัญกันนี้ก็ เครื่องก็เครื่องใหญ่แล้วกรองอากาศใหญ่มากครับนี่ กรองอากาศใหญ่เครื่องเอ่อ เขาบอกว่าสองร้อยหกสิบแรงนะตัวนี้มันเป็น ตัวเทอร์โบอินเตอร์แท้นะครับปั๊มใหญ่นะเห็นเขาบอกผมมาอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้นะ ครับนี่ดูปั๊มครับ ปั๊มโคตรใหญ่ครับเครื่องเทอร์โบแท้นะครับนี่ กัดซีสวยมากครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ยางหน้าก็ใหม่นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ล้างครับ เดี๋ยวจะต้องล้างทำความสะอาดเบื้องต้นก็ให้ เอฟ ซี ดูคร่าวๆก่อนนะครับ สำหรับใครที่หารถไปใช้นะครับ สภาพนี้ก็ สี่สิบปลายนะครับแต่ว่าถ้าทำสีทำอะไรแล้วก็ห้าสิบกว่านะครับใครสนใจก็ ลองโทรสอบถามกันเข้ามาเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับมีระบบลากลูกเรียบร้อย นะครับกระบะก็ทรงดีครับไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะครับแค่สีแตกเหมือนกันครับให้ดูนะนี่ เสาเสานี่สวยเลยครับแต่ว่าสีมันแตกเฉยๆ นะครับถ้าให้ดีต้องเก็บสีใหม่นะครับไม่แตกไม่บิด ไม่เบี้ยวครับนี่ดูด้านข้างตรงเบ๊ะเลยครับนี่ ตรงดิ่งเลยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยครับ แต่ว่า เสียอย่างเดียวคือสีมันลอกแค่นั้นแหละนะครับ ฝาท้ายก็โอเคนะครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะแกวิ่งแต่แกบดำกับวิ่งทรายนะครับนี่พื้นไม่ยุบเลยนะครับพื้นสวยมากเลย ดูอะพื้นสวยเลยครับไม่มียุบ แผงโค้งแผงข้างดีนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ สีมันจะร่อนแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับต้องไปเก็บสีใหม่นะครับจะเอาแบบ สภาพนี้หรือเก็บสีก็ว่ากันไปครับดูแผงข้างครับ ตรงเดะครับ ไม่มีบิดเลยแหละ นะครับไฟทงไฟท้ายครบนี่รถดูอะ รถวิ่งทางเรียบนะครับดูกันฝุ่นไม่ขาดอะ คิดคิดเอาอะ เอฟ ซี กันฝุ่นไม่ขาดแค่นี้ก็แจ๋วแล้วนะครับดูพื้นเขา พื้นแทบจะไม่มีรอยยุบเลยดูอะ <laughs> สวยกิ๊บนะครับ นี่เช็คให้ครับ เช็คน้ำมงน้ำมันเผาเอ่อน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันสโลเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเหลือน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับผม น้ำมันเครื่องมันยังใหม่อยู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ คัสซีครับ ไม่มีรอยเบียดนะครับ ไม่มีรอยเบียดอันนี้ก็ไม่มีรอยเบียดนะครับนี่ไม่มีรอยเบียด ใช่ได้ครับแต่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ฉะนั้นช่างก็ไต่ไฟครับตั้งบงตั้งบงตั้งเบรกให้เรียบร้อยนะครับ เอามาดูสภาพภายในหัวหน่อยภายในหัวก็ประมาณนี้ครับ นี่ ภายในหัวถือว่าสมบูรณ์นะครับเบาะซ้ายเบาะขวาเหลือครบนะครับนี่ นี่ ประมาณนี้ครับแผงประตูก็ อยู่นะครับมือหมุนเปิดได้ปกติมีแอร์ด้วยนะครับ บางดีนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือ สีมันขี้เหร่อย่างเดียวครับคันนี้นะครับ นี่ก็รีวิวให้ดูเบื้องต้นนะเผื่อใครอยาก อยากได้สภาพนี้ราคาเบาๆไม่แพงนะครับ หรือใครอยาก ได้แบบสวยๆก็มาคุยกันนะครับเบรกทิฟฟี่ นะครับผมแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่ไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีแบตเตอรี่ใหม่ให้ เพราะว่าถ้าจอด จอดแป๊บเดียวมันสตาร์ทไม่ติดแล้ว
ตั้งติดเลย
นะครับแบตมันเสื่อมนะครับเดี๋ยวผม เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นี่ดูเครื่องครับ
บ่บ่ไปนั่งตองเลยเดี๋ยว
เครื่องแห้งๆเลยปั๊มใหญ่ๆนะครับนี่ เทอร์โบอินเตอร์นะครับตัวนี้เทอร์โบอินเตอร์เขาบอกสองร้อยหกสิบแรง นะครับดูคัสซีด้านในครับ
ฮะ ขับขึ้น
คัสซีช่างก็เช็คให้ครับ
เออ
สวยครับประมาณนี้ครับ
ที่นี่อยู่กลางพอดี ถูกว่าอีกอีกใกล้เจอแล้ว
พื้นดีนะครับกระบอกสวยนะครับ
อีกอีกอีก
พื้นพื้นก็กระทงกระเทิงเสริมให้นะครับช่างเก็บงานให้
มันมีหนานดิเดียว
นะครับ
ทางเดียว
ประมาณนี้ครับ นี่ โอ้แม่คู่บางพี่น้องเอ้ยจอดหลายครับ โซ่ตายเบิดโอ้
โอ้มันตั้งอยู่มันติดเลย
มันหมุนอยู่เลยเหรอ
หมุนอยู่
นั่นเนาะอู้
หมุนจนฝืดเนาะพอพ่อแกจะตั้งเบรกมัน ตรงไหมจาน
นั่นเนาะ ค่ายใหม่บ่สิบสี่บ่ ป้าตั้งเบรกให้นะครับป๋าเหลาลองแล้วนะครับเรียบร้อยครับคันนี้
แต่ว่า เขาให้มันขึ้น
ขับมากับยางแตกพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนยางใส่เปอร์เซ็นต์นะครับ
มันหมุนเบิ่งว่ากันมันไปบ่
ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
เขาก็ยังแยกออกเอา
ประมาณนี้ครับนี่ รีวิวให้ดูครับเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็สร้างเช็คอยู่ครับ
นี่สีสีสีดำมันก็เศร้ามูลตัวเฮา
อ่ะ ช่างกำลังราดน้ำยาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำความสะอาดนะทุกคนราดน้ำยาไว้ครับโอ้ป้าพี่ คือแข็งแหะหน้ากากฉากเลยปะ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ให้ช่างราดน้ำยาไว้ให้ครับ นะครับเพราะว่าเดิมมันนี่มันเป็นคราบแบบนี้ครับมันแข็งครับนี่ เห็นไหมมันจะเป็นคราบ พวกจระบีพวกเอ่อจระบีจากกากบาทเนี่ยเห็นไหม
อันนี้มันมีอันเดียวจาน
เนี่ยมันแข็งครับต้องราดน้ำยาไว้สักคืนครับแล้วก็ ล้างนะครับ จะได้ล้างง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ ราดให้เลี่ยมๆเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไงครับ
เรเดียนเรเดียนไทยเรเดียนสวย
นี่ช่วงล่าง
สวยมืดสวยมืด
ประมาณนี้ครับช่วงล่างก็ ถือว่าโอเคนะแจ๋วมันมาป่ะพี่ รีวิวให้ดูแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ช่างก็ลาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดให้เลี่ยมเหมือน ทุกๆคันนั่นแหละครับนี่ชุดบงชุดเบรก ถือว่าแจ่มเลยนะคันนี้นะพี่น้องอ้าว โอเคครับพร้อมปากหอมคอครับเดี๋ยวรอติดตามกันหน้าคลิปเอ้ยคลิปหน้านะครับ สำหรับใครสนใจก็เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับสวัสดีครับ